สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์นะครับ ร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม เบอร์โทร 087-954-3225 ครับผม วันนี้มารีวิวนะครับ รถเข้าใหม่นะครับเป็น B2420 นะครับผม คันนี้สภาพเดิมๆเลยนะครับ รถ ปี56นะครับผม ไม่นะครับ ไม่2,500 ชั่วโมงนะครับผม คันนี้มีอุปกรณ์นะครับใบดันนะครับใบดันแล้วก็ ผานหลังนะครับผมผานหลังนะครับ ยางดีนะครับยางดี4เส้นนะครับผม ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหานะครับรถ B2420 นะครับผมหรือ24แรงนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับ B2420 นะครับผม ใบดันผานพวนนะครับ ดูนะครับ เพลาปั่นนะครับก็เหลือเยอะนะครับ จะมาดูระบบการทำงานกันเลยนะครับผม มาดูระบบการทำงานกันเลยครับ ใบมีดขึ้นเลย ใบมีดนะครับผม ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ มาดูหางนะครับ โอเคปั๊มดีนะครับ วิ่งดูหน่อยเดี๋ยว อันนี้ขึ้นนิดนึง วิ่งเลย ขับเคลื่อน4ล้อนะครับผม B2420 นะครับผม ไม่เล่มนะครับผมไม่เล่มพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหานะครับ B2420 นะครับผมไว้ใช้งานนะครับผม เป็นรถล่องอ้อยล่องมันนะครับผม พร้อมใช้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูเครื่องกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องดูกันนะครับ น้ำนิ่งเลยนะครับ เชือกก็แน่นๆนะครับผม อุปกรณ์นะครับใบดันนะครับ แล้วก็เป็นผานหลังนะครับผม ราคานะครับ 120,000 บาทนะครับผมไม่ไกลส่งฟรีนะครับไม่เกิน300 กิโลเมตรแรกนะครับส่งฟรีนะครับผมหรือลูกค้าไม่สะดวกมาก็โทรสอบถามรายละเอียดนะครับจองทางออนไลน์ได้นะครับเรามีหน้าร้านจัดส่งจริงนะครับผม ดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์สวัสดีครับ